ความคืบหน้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุดนะคะ คาดว่าจะมีผู้ผ่านเกณฑ์นะคะ ประมาณ สิบสาม ล้านคน สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้เจอกันในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ทางช่องก็มาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะคะ ว่าบัตรเดิมนะคะจะใช้ได้ถึงเมื่อไหร่และบัตรใหม่จะทันในวันที่หนึ่งมีนาคมนี้หรือไม่ฟังคลิปนี้เลยค่ะก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ ก็อยากจะขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามทางช่องด้วยนะคะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดเห็นว่าทางช่องทำคลิปดีมีประโยชน์นะคะ ก็ช่วยแชร์ช่วยบอกต่อกันออกไปให้ด้วยค่ะ จากผู้ลงทะเบียนประมาณ ยี่สิบ ล้านคนนะคะ คาดว่าจะมีผู้ผ่านเกณฑ์แค่ สิบสาม ล้านคนเท่านั้นนะคะ โดยกระทรวงการคลังนะคะกำลังเร่งพิจารณารายชื่อเพื่อเสนอครม.นะคะ เห็นชอบภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้นะคะ ส่วนจะทันจ่ายเงินในวันที่ หนึ่ง มีนาคมนี้หรือไม่นั้นนะคะ ต้องรอดูตารางเวลาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าจะมีการปรับแก้ไขอย่างไรหรือไม่นะคะ คือตอนนี้นะคะ กระทรวงการคลังต้องเร่งนำจำนวนผู้ผ่านคุณสมบัติมาเตรียมเบิกจ่ายงบประมาณนะคะ เพื่อที่จะให้ทันในวันที่ หนึ่ง มีนาคมนี้นะคะ แล้วก็จะต้องมีการประกาศผลและนำเข้าครม.ภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้นั่นเองนะคะ เท่ากับว่านะคะ ก็ต้องมีการประกาศผล หนึ่งในสอง สัปดาห์นี้ถึงจะเริ่มใช้บัตรใหม่นะคะ ว่าจะให้ทันในวันที่ หนึ่ง มีนาคมนี้หรือไม่ ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ ก็น่าจะเปิดใช้บัตรใหม่ในวันที่ หนึ่ง มีนาคมนี้นะคะ จากที่ทำข่าวที่ผ่านมานะคะ ก็จะมีการหยุดใช้บัตรเดิมนะคะ ในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้คาดว่ากระทรวงการคลังก็กำลังเร่งอยู่นะคะ เพื่อที่จะเอารายชื่อนะคะ เข้าครม.นะคะ ให้ทันนั่นเองนะคะ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะ ถ้าทางช่องมีข่าวอัปเดตมีความคืบหน้ายังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ก็จะรีบมาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันในทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดกระดิ่งของทางช่องไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมข่าวสารดีๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ